นายแพทย์บัญญัติ เจตนจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากจังหวัดระยองพรรคประชาธิปัตย์ผมใคร่ขออภิปราย แปรยติงบประมาณรายจ่ายในมาตราที่3ซึ่งเป็นมาตราของงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 ที่ตั้งไว้ 2.25 ล้านล้านบาท ครับในมาตรา 3 2.525 ล้านล้านบาทนะครับผมขออนุญาตปรับลดลง 5% เป็นเงินทั้งสิ้น 126,250 ล้านบาท สืบเนื่องจากรัฐบาล ได้จัดงบประมาณในปี 57 นี้ไม่ตอบสนองต่อเรื่องของการพัฒนาคน และนอกจากนั้นกรรมาธิการงบประมาณ ซึ่งได้ใช้เวลาประชุมกัน ร่วม2 เดือนนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไม่ได้แก้ไขโครงสร้างงบประมาณที่ทางรัฐบาลจัดมาให้ นะครับ ไปในทิศทางของการพัฒนาคนที่แท้จริง ซึ่งผมมีความรู้สึกเสียดายโอกาสที่ทางกรรมาธิการ ซึ่งเปรียบเทียบแล้วทางนิติบัญญัติของเรานั้นก็คือสถาปนิกในการออกแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตั้งแต่ออกแบบงบประมาณ ออกแบบวิถีชีวิตต่างๆซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปนั้นล้วนแต่ต้องอาศัยเม็ดเงินงบประมาณทั้งสิ้น รัฐบาลนั้นเปรียบเสมือนวิศวกร ผู้รับจ้าง นำงบประมาณซึ่งเป็นพิมพ์เขียว ซึ่งสภาผู้แทนราษฎร ได้ออกแบบไว้นำไป ก่อร่างนะครับก่อสร้างนะครับตามแบบพิมพ์เขียวของ ทางนิติบัญญัติ งบประมาณที่รัฐบาลจัดนั้นไม่ตอบสนองต่อการพัฒนาคน ปรากฏอยู่ในหลายมาตราด้วยกัน นะครับผมได้ตัดลด แปรติตัดลดงบประมาณในมาตรา 3 ลง 5% แล้วก็ได้แปรติตัดงบ ในมาตราที่ 22 กระทรวงศึกษาธิการ ลง 5% ในมาตราที่ 23 กระทรวงสาธารณสุข ลง 5% ในมาตราที่ 20 กระทรวงวัฒนธรรมลง 5% เพื่อให้สอดคล้องต้องกัน ทั้งนี้การตัดลดงบประมาณดังกล่าวนั้นก็เพื่อเป็นการประหยัดเม็ดเงินภาษีอากรของประชาชน ที่จะต้องไปเก็บกับประชาชนในภาวะข้าวยากหมากแพง สินค้าการเกษตรราคาถูกนะซึ่งเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปแล้วก็เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายแล้วนั้น เพื่อไม่ให้เป็นภาระทางการเงินการคลังจากการจัดเก็บรายได้ที่ลดต่ำลง และก็การบริโภคของภาคประชาชนมี ภาวะถดถอยลงอย่างชัดเจนนะครับ การที่การพัฒนาคนมีความด้อยลงจนน่าเป็นห่วงนั้น ผมขออนุญาตแบ่งเป็น4ด้านด้วยกัน ด้านที่1คือด้านสุขภาพ ผมอยากจะถาม ท่านประธานท่านกรรมาธิการและเพื่อนสมาชิกว่ามีใครมีความรู้สึกว่าสุขภาพของตนหรือสุขภาพของคนใกล้ชิด ดีขึ้นบ้างปีต่อปี ทุกๆคนมีความเป็นห่วงมีความเป็นกังวลเรื่องของสุขภาพและก็ค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพทั้งสิ้น รัฐบาลนั้น ได้จัดงบประมาณทางด้านสุขภาพ เพื่อเป็นการซ่อมคนมากกว่าการสร้างคน และงบประมาณที่จ่ายในการซ่อมสุขภาพนั้น เป็นงบประมาณทางด้านการรักษาพยาบาล ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า2ถึงเกือบ200,000 ถึง 300,000 ล้านบาท ปรากฏอยู่ในงบของกระทรวงสาธารณสุข ปรากฏอยู่ในงบของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ แล้วก็ปรากฏอยู่ใน กองทุนประกันสังคม ปรากฏอยู่ในงบประมาณของกรมบัญชีกลาง และอื่นๆในด้านสวัสดิการรักษาพยาบาล แต่กระนั้นก็ตาม ผู้ป่วย ยังแออัดยัดเยียดมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นที่สถานีอนามัย ที่โรงพยาบาลชุมชนที่โรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย นั่นย่อมหมายความว่าสุขภาพของคนไม่ได้ดีขึ้นเลย มิหนำซ้ำโรคเรื้อรังต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมะเร็งก็มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคหัวใจ โรคไตวายก็มากขึ้น โรคที่ป้องกันได้ ตั้งแต่เบาหวานความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และก็โรคไขมันในเลือดสูงโรคอ้วนล้วนแต่มีมากขึ้นทั้งสิ้น ปัจจัยเสี่ยงทางด้านสุขภาพไม่ได้ลดลงเลย รัฐบาลไม่ได้จัดงบประมาณเพื่อตอบโจทย์เรื่องของการป้องกันโรค การส่งเสริมสุขภาพ ให้พี่น้องประชาชนชาวไทยในทุกเพศทุกวัยทุกภูมิภาค ได้มีการลดปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพเหล่านี้ลง นะครับเพราะฉะนั้นการจัดงบประมาณนั้นในการพัฒนาคนด้านสุขภาพนั้น ไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงทางด้านสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารเคมีการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจัยเสี่ยงทางด้านอาหารต่างๆล้วนแต่มีมากขึ้น ยกตัวอย่าง ที่ระยองของผมนั้นอยู่ๆก็น้ำมันดิบรั่วไหลลงทะเลปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในระยะยาว แม้กระทั่ง การจุดธูป ของคนที่ ชาวพุทธของเราที่ต้องการที่จะเข้าพึ่งทางศาสนา ในควันธูปนั้น ตามวัดต่างๆตาม ศาลเจ้าต่างๆนะนักวิจัยก็บอกว่ามีพิษของ ธูปนั้น ไม่ได้น้อยกว่าการจราจรที่สี่แยกใหญ่ๆในกรุงเทพมหานคร เพราะธูปนั้นทำมาจากกาวซึ่งเป็น ปิโตรเคมีเมื่อเผาไฟและก็ผสมกับขี้เลื่อยแล้วก็เป็นสารพิษรัฐบาลได้ไปดูแลสิ่งต่างๆเหล่านี้หรือไม่ อาหารนั้นปาท่องโก๋ที่พวกเราทานกันทุกวันทุกเช้าก็ทอดจากน้ำมันเก่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มีงบประมาณลงไปดูแลหรือไม่ อบายมุขต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดสุราบุหรี่อุบัติเหตุล้วนแต่เพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้รัฐบาลได้หันมาดูเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคมากกว่าเรื่องของการซ่อมสุขภาพ แล้วก็เร่งจัดวินัยการบริโภควินัยการออกกำลังกายวินัยการจราจร วินัยของการ ดูแลเรื่องความเครียด และข้อสำคัญรัฐบาลต้องไม่เพิ่มความเครียดให้ประชาชน อย่าให้ภาวะ สินค้าการเกษตรราคาถูก แล้วก็ สินค้าอุปโภคบริโภคมีราคาแพงที่ชาวบ้านที่ระยองบ้านผมบอกว่าของเราถูกแต่ของเขาแพง นี่แหละครับทำให้ดัชนีความสุขของพี่น้องประชาชน มีลดน้อยถอยลงความเครียดมีมากขึ้นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั้นก็มีมากขึ้น การพัฒนาคนในเรื่องของการศึกษา ซึ่งปรากฏอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการนั้น รัฐบาลไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องของการพัฒนาเรื่องของความรู้ จากผลสัมฤทธิ์การเรียนของกระทรวงศึกษาธิการในชั้นป.6 ในชั้นม.3 และม.6 พบว่าลดน้อยถอยลงไปเป็นตามลำดับ ทุกหมวดวิชา อย่างน่าเป็นห่วง ขณะที่ได้มีการใช้งบประมาณทางด้านการศึกษาสูงขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้น การจัดการศึกษาที่ด้อยประสิทธิภาพของรัฐบาลซึ่งรัฐบาลนี้มีโอกาสจัดงบประมาณมาถึง2 ปีแล้วกันด้วยกัน นะครับอย่าพูดถึงเรื่องภาษานะครับภาษาอังกฤษ เราเป็นรองประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งประเทศลาวด้วย นะครับอยู่ในอันดับ เกือบจุดสุดท้ายซึ่งน่าเป็นห่วงมากไหนแล้วครับรัฐบาลบอกว่าเราจะเปิดอาเซียนเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชน ได้มีโอกาส ได้แสวงหาผลประโยชน์เพื่อเข้าประเทศมากขึ้นผมว่ามันเป็นวิกฤตซะมากกว่าเพราะฉะนั้นการจัดงบประมาณแบบนี้ทำให้เป็นการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ ผมจึงเห็นว่าควรที่จะต้องตัดงบประมาณเรื่องการศึกษาลงเพราะไม่ตอบสนองเรื่องสังคมแห่งการเรียนรู้ นะครับ นำงบประมาณนั้นไปซื้อวัตถุเป็นส่วนใหญ่เช่นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกคอมพิวเตอร์ แล้วก็รถตู้ต่างๆผมไม่ได้ ว่ามันสิ่งที่ไม่ดีไปซะทุกอย่างนะครับแต่ว่าเมื่อชั่งดูแล้วการพัฒนาคนนั้นสำคัญที่สุดสำคัญมากกว่าการพัฒนาวัตถุ การพัฒนาเรื่องของคนนั้นในมิติทักษะฝีมือน่าเสียดายมากรัฐบาลประกาศว่าประเทศไทยจะต้องเพิ่มแรงงานทักษะฝีมือ แต่กรมอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาได้งบประมาณลดลงปีละ 7% ติดต่อกัน2ปี นั่นหมายความว่ารัฐบาลไม่จริงใจในการจัดงบประมาณเพื่อเพิ่มทักษะฝีมือแรงงานของคนไทย ให้เข้าสู่การแข่งขันในอาเซียน เพราะฉะนั้น ผมจึงตัดงบประมาณในส่วนนี้เพื่อนำไป จัดงบประมาณใหม่เพื่อให้เข้าตอบโจทย์ของการเพิ่มทักษะแรงงานฝีมือ นะครับเพื่อให้เข้าสู่การแข่งขัน และสุดท้ายการพัฒนาคนต้องพัฒนาเรื่องทัศนคติ ปัจจุบันทัศนคติ ของคนไทยไม่ได้มีงบประมาณส่วนไหนไปตอบโจทย์เรื่องการพัฒนาทัศนคติ โดยเฉพาะเรื่องของความซื่อสัตย์ นะระบบธรรมาภิบาลก็ต้องมีความซื่อสัตย์ ทัศนคติเรื่องของความกตัญญูกตเวที นะครับในประเทศจีนเขาในประเทศญี่ปุ่นเขาสนใจเรื่องความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณต่อองค์กร ต่อชุมชนต่อประเทศชาติ ถ้าประเทศไทยก็ต่อ สถาบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสถาบันชาติประเทศไทยแล้วเราจัดงบประมาณ ไม่ได้ตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ไม่มีงบประมาณส่วนไหนที่ไปส่งเสริมเรื่องค่านิยมที่ดีของสังคม เรื่องของอบายมุขปัจจุบัน ถ้าท่านประธานได้มีโอกาสได้ไปตามชุมชนชนบทต่างๆนะตามงานบุญงานกุศลงานศพจะมีแต่การเล่นการพนันเต็มไปหมดนะครับจนไม่รู้ว่าใครมีหน้าที่รับผิดชอบการจัดงบประมาณเพื่อรณรงค์สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นของยากไม่ได้เกินความสามารถ นะครับก็อยากจะให้รัฐบาล และกรรมาธิการได้ทบทวนว่างบประมาณที่จัดให้ไปจำนวนมากนี้ได้ตอบโจทย์เรื่องของการปรับทัศนคติให้คนไทยนั้น ห่างไกลอบายมุขแล้วก็มี วินัยที่ดีไม่ว่าจะเป็นวินัยเรื่องการจราจรวินัยเรื่องของการดูแลสุขภาพไม่ว่าเป็นวินัยเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ วินัยเรื่องของการ เคารพความยุติธรรมนำกฎหมายมา ใช้แล้วก็เชื่อถือการใช้กฎหมาย นะครับเมื่อผู้ใดกระทำความผิดก็จะต้องรับผิด นะครับเมื่อรับผิดแล้วในประเทศอังกฤษเขาใช้คำที่ดีมากผมอยากจะขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษนิดหนึ่ง นะครับกรมราชทัณฑ์เขาใช้คำว่า Department of Correction คือทำคนให้เป็นคนดีทำคนให้เป็นคนตรง นะครับมันก็คือโรงเรียนอยู่หนึ่งโรงเรียนในกรมราชทัณฑ์นั้น เพราะฉะนั้น ผู้กระทำความผิดเราต้องบังคับใช้กฎหมายให้เข้าไปสู่กรมราชทัณฑ์ไปทำ Department of Correction ทำให้ตรงทำให้เป็นคนดีในอีกระบบหนึ่งเขาไม่สามารถที่จะเรียนรู้ในสังคมปกติได้ก็ต้องไปเรียนรู้ในสังคมของกรมราชทัณฑ์ นะครับเพราะฉะนั้นการที่ให้คนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั้นก็คือเป็นการทำสังคมให้มีระบบธรรมาภิบาลมีระบบ การปรับทัศนคติที่ถูกต้องที่ตรงต่อไปผมยังมีความเห็นว่า รัฐบาลเสนอกฎหมายเพื่อนิรโทษกรรมนั้น เป็นการตัดโอกาสที่จะให้พี่น้องประชาชนที่กระทำผิดกฎหมายด้วยรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีด้วยเจตนาก็ดีได้เข้าสู่กระบวนการการเรียนรู้ที่ถูกต้องเป็นการปรับทัศนคติเรื่องของการพัฒนาคนสร้างคนอีกทางหนึ่งซึ่งไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดในสมัยวาระหนึ่งของการพิจารณากฎหมายนิรโทษกรรมผมก็ตั้งใจจะพูดแล้วก็ไม่มีโอกาสได้พูดนะครับว่ากฎหมายฉบับนั้นตัดโอกาสของการพัฒนาคนไปอีกทางหนึ่งถ้ามองกรมราชทัณฑ์เป็นกรมที่น่ากลัวผมว่ามองผิดแล้วครับกรมราชทัณฑ์เป็นกรมที่ทำให้คนเป็นคนดี นะอีกระบบหนึ่งสำหรับคนที่มีหิริโอตตัปปะที่ค่อนข้างน้อยและอายชั่วกลัวบาปที่น้อยและเมื่อศาลตัดสินแล้วกระทำความผิดแล้วก็ต้องให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและรับการปรับพฤติกรรมเพราะฉะนั้นผมจึงเห็นว่ารัฐบาลนี้ได้จัดงบประมาณไม่ตรงกับยุทธศาสตร์การพัฒนาคนและกรรมาธิการงบประมาณท่านก็ ไม่ได้ปรับงบประมาณให้ไปตรงกับยุทธศาสตร์การพัฒนาคนที่แท้จริงผมจึงขอถือโอกาสนี้ ขอวิงวอนเพื่อนสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ได้คล้อยตามสิ่งที่ผมอภิปรายเพื่อปรับลดงบประมาณในมาตรา 3 ลง 5% ด้วยกันเพื่อนำงบประมาณเหล่านี้ไปไว้เป็นกองกลางเพื่อจัดงบประมาณให้ถูกต้องต่อไปครับกราบขอบคุณครับ
ท่านอนุชาครับ